ค่ะ วันนี้จะพามาปลูกพริกกะเหรี่ยงนะคะ วันนี้ปลูกพริกกะเหรี่ยงนะคะ แต่อันเก่าที่ปลูกไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะปลูกไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาปรับปรุงแปลงของเราเพื่อที่จะมันมีหญ้ารกแล้วก็ต้องมาใส่ปุ๋ยใหม่นะคะ คราวที่แล้วก็ทำไปแล้วนะคะครั้งหนึ่งตรงแปลงตรงนี้เขาแบบเหมือนกับไม้ตรงนี้เขาจะล้มนะคะ เราก็เลยต้องทำให้เขาแข็งแรงนิดนึงนะคะเราใช้พลาสติกนะคะ วางลงไปก่อนที่พื้น เสร็จแล้วเราก็ผสมดินนะคะ แล้วก็ใส่ในแปลงนะคะ เราก็ปลูกพริกเสร็จเราก็ใส่ผสมดินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาลงแปลงแล้วก็ปลูกพริกกะเหรี่ยงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการให้แปลงของเราแข็งแรง เพราะว่าเราใช้ไม้อะค่ะ เป็นไม้ฝาเชล่าที่เราไม่ได้ใช้เรามาที่มันแตกหักที่มันใช้ไม่ได้นะคะ เรานำมารีไซเคิลนะคะอันนี้เรานำมารีไซเคิลนะคะเดี๋ยวเราจะเอาหญ้าตรงที่แปลงออกนะคะ แล้วก็เราจะพาทำหลุมพอเพียงหรือหลุมปุ๋ยสวนอิ่มสุขนะคะ Happy by Bee นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทำนะคะต้นใบเตยสวยงามมากเลยนะคะนี่เราก็จะทำเพื่อป้องกัน นะคะ เราใช้วัสดุอุปกรณ์ก็คือมีไม้ฝาเชล่า ที่เป็นของเก่าที่ไม่ใช้แล้ว แล้วก็มีพลาสติกสีดำนะคะ แล้วก็ผสมดินมี ฟางนะคะ แกลบดำ แกลบขาว ปุ๋ยคอก แล้วก็มะพร้าวสับนะคะ สับหยาบนะคะ เราก็มาผสม เราเคยทำเป็นคลิปแรกๆไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราจะมาพอดีเรา ไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้เพราะมันอยู่ในฤดูฝนนะคะ เราจะใช้ มะพร้าวสับใส่ มันจะเก็บน้ำได้เยอะนะคะ ไม่ระเหยโดย ถ้าทำในฤดูฝนก็คือไม่ต้องรดน้ำเลยอะค่ะ แต่พริกเราก็ออกลูกนะคะ มี เม็ดด้วยอะค่ะ มีพริกด้วยนะคะ อันนี้เราจะทำให้เขาแข็งแรงนะคะ เราจะตอกไว้เพื่อที่ให้เขาแข็งแรง คิดว่าเขาแข็งแรงก็ ถ้าเป็นแผ่นเดียวยาวเขาจะแข็งแรง ถ้าเป็นรอยต่อเราจะต้อง ตัด เราต้องตอกด้านข้างด้วยนะคะ อันนี้เราทำ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เท่าที่เรามีนะคะ ทำง่ายๆนะคะ แก้ปัญหาไปก่อนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ปกติพื้นที่ตรงนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เราก็เอา ลองเอาพริกเอา แมงลักมาปลูกดูว่าเราจะได้ กินไหม เราก็ทำได้นะคะ ถือว่าเป็นผลสำเร็จแก้ปัญหาได้นะคะ ในระดับหนึ่ง นะคะ เวลาพริกเราจะทำกับข้าวเราก็สามารถมาเก็บที่นี่ได้ แมงลักก็เก็บได้นะคะ แต่ ปัญหาตอนนี้ก็คือ ใบของต้น อะโวคาโดของเราบูทเจ็ดเนี่ยค่ะพันธุ์บูทเจ็ดนี่ มาปกคลุมนะคะ แต่เราพยายามจะสางออกเพื่อที่จะให้แดดลำไรลำไรนะคะ ให้เขาได้รับแสงแดดด้วยนะคะ นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่กาบมะพร้าวสับไปด้วยนะคะ อันนี้เราตอกเดี๋ยวให้ชมก่อนนะคะ อุปกรณ์เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราตอกในแปลงข้างๆนะคะ เราจะใช้ฝาเชล่า คลุมด้วยพลาสติกนะคะ อันนี้เราตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองดูถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไปทำยังไงมันถึงจะแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดู นะคะ ก็คือให้แปลงแข็งแรงนะคะ แข็งแรงที่สุดแล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขปัญหาบ่อยๆนะคะ อันนี้เราแก้ปัญหาครั้งที่สองนะ ครั้งแรกเรา ฤดูร้อน แต่ตอนนี้มันเป็นฤดูฝนนะคะ บอกเราจะมาแนะนำ สิ่งที่ดีๆ พอทำอย่างนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ แล้วก็ มะพร้าวสับเขาสามารถจะเก็บน้ำอุ้มน้ำไว้นะคะ พริกเราก็ออกลูกได้จริงๆนะคะ พริกที่เรา อันนี้บนต้นเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ แปลงนั้นยังไม่เสร็จ มีอยู่2แปลงนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้แปลงนี้จะมีพริกแล้วนะคะ แต่อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะพริกของเรานะคะ ถามว่าเยอะไหม ก็ ทำกับข้าวได้อะค่ะนะคะ มีแมงลัก อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ มะเขือก็กำลังออกดอกพริกก็กำลังออกดอกอีกนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือแสงเข้าไม่ได้นะคะ ตอนนี้ อันดับต่อไปก็คือจะต้องแก้ปัญหาข้างบนเนี่ย อะโวคาโดต้นอะโวคาโดแบบ ต้องเอาใบออกให้นิดนึงพอแสงจะได้เข้า ไปหาต้นพริกของเราแสงลำไรลำไรอะค่ะ ค่ะเราจะพาชมนะคะเดี๋ยวจะทำต่ออีกนะคะ ตอนนี้เราจะใส่มะพร้าวสับก่อนนะคะ ค่ะ มะพร้าวสับไปก่อนนะคะ พอทำอย่างนี้นะหญ้านะคะ หญ้าก็ไม่ขึ้นนะคะ ไม่รกมันจะขึ้นขอบขอบแปลงของเรานะคะหญ้า จะขึ้นขอบขอบแปลงของเราอะค่ะ เวลาดึงหญ้าออกก็ดึงออกง่ายนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากนะคะ เพราะว่าบ้านสวนเราอยู่ไกลจากตลาดนะคะ พอเราอยู่ไกลจากตลาดเราก็เวลาไปซื้อของ ก็ค่อนข้างจะต้องไปตลาดอะค่ะ ไปไกลเหมือนกัน ประมาณ10ไป10กิโลกับ10กิโลประมาณ20กิโลค่ะ เราก็เลยต้อง ทำพืชผักสวนครัว นะคะ ไว้ทานเองนะคะ ค่ะ นะคะ เราจะใส่ แล้วก็ดึงหญ้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หญ้าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำปุ๋ยนะคะ เราจะทำเป็นหลุมนะคะ ทำเป็นหลุมพอเพียงหรือหลุมปุ๋ยสวนอิ่มสุขโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูในตอนต่อไปนะคะ ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้แดดแรงเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ มองเห็นไหมคะ ค่ะ นะคะ สวยเหมือนกัน นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะ โดยรวมนะคะ สวนของเรา บรรยากาศโดยทั่วไปวันนี้ร้อนนะคะ ค่ะ เราทำงานในร่มนะ ร่มอะโวคาโดบูธ7นะคะ เราอยู่ในร่มเรามีต้นไม้สวนของเราไม่กลัวนะคะ เพราะว่า ถ้าแดดจัดเราก็จะทำงานในร่มนะ พอไม่มีแดดเราก็จะทำงานอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าฝนตกเราก็อยู่บนบ้าน เราก็ทำงานบ้านได้นะ เราแบ่งเวลาให้ถูก นะคะ บางทีฝนตก เราก็ทำงานในบ้านได้ ทำงานอย่างอื่นจัดเก็บบ้านนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ใคร สงสัยตรงไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ